ไร้าสายเจาะได้สาระบบมอเตอร์บัสเลสเราขอ,อนำเสนอสว่านโรตารี่ไอแม็กไร้าสายที่จะช่วยเจาะกระแทกสกัดปูนออกได้ไวทำงานด้วยระบบไร้แปลงถ่านมอเตอร์บัสเลสแท้ช่วยยืดอายุการใช้งานได้นานมากขึ้นไร้าสายด้วยแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน20โวลต์เต็มแม็กซ์แบตบใช้ได้นานกว่าเดิมถึง65 ทำงานได้3ระบบเจาะเจาะกระแทกและสกัดรอบสูงถึง1,440รอบต่อนอาทีไฟ LED ทำงานในที่มืดได้สบายตัวเครื่องถูกออกแบบมาให้เล็กกว่าแต่ทำงานได้ดีกว่ารับประกัน1ปีเต็มหากท่านได้สนใจสามารถติดต่อสอบถามและสั่งซื้อได้ที่อินบ็อกซ์เลยครับ